เฮ้ยหมีเป็นไรอ่ะ
เป็นอะไรอะเนี่ยดูดิพี่
หมีเป็นไรอ่ะ
ไม่รู้ ตะกี้แบบมันวิ่งแบบวิ่งวนรอบหมารัวๆเลยอะ
แล้วทำไม
แล้วคราวนี้มันก็เดินมา
แล้วน้องเป็นอะไรอ่ะ ไอ้สกระตุ้นด้วยปืนจากต่างมิติดิ ช่วยโลกใบนี้ไว้
อืม ดูเครียดๆนะ
หยุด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 ก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
ลองหน่อยไหม <chuckles> ถูกไหม เฮ้ยเดี๋ยวหมาไปไหนอะ
หมาเข้าไปในบ้านปะ
ตะกี้เห็นเลือดมันกระเด็น
มันไล่แล้วรอบนี้มันไล่แล้ว
โอ้ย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 อย่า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 
What the fuck
เออเออเออ
แล้วคือน้องไม่ตายด้วยนะน้องไม่ตายน้องไม่เจ็บน้องไม่มี fall damage เลยอะ
เอ้ย เอ้ ย เออ
จบแล้วชีวิต
ไอ้หมาอีกตัวนึงมันหายไปไหนอยากรู้อะ
What the fuck
ตะกี้ยังวิ่งเล่นด้วยกันอยู่เลย
หมาอีกตัวนึงอ่ะ
<chuckles>
Where is the dogs อ๋อนี่ไง
เอา
เอ้าหมาหายไปตัวนึง
ไหน
เจอหมาตัวเดียวอ่ะ
กำ
ชิบหายละ
เฮ้ยกระตุ้นกระตุ้น
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
ข้างเหรอข้างเหรอฮะ
หมีสไลด์
อืม อืม
หมาหายไปตัวนึงอ่ะ
อืม
บินมานี่แหละบินมานี่แหละ
เอาหมาเด้ง
เอาบินกลับไปที่เดิม น้องน่าสงสารน่ะ พาเราขุดศพน้องกันเถอะ
เดี๋ยวนะ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นปล่อยน้องไหมน้องปล่อยน้องไปเถอะ <laughs> เยี่ยหมีบิน <laughs> ช่วยลูกใบนี้ไว้
ทั้งหมาทั้งหมี
ลองหมาบินว่าอยากเห็นหมาบินอ่ะดูน้องดิดูน้องดูน้อง
เดี๋ยว เออ
เฮ้ย
เฮ้ยหายเอ้าหายไปเลยโอ้
น้องหมาหายไปเลยอ่ะเมื่อกี้เห็นเลือดแบบฟลุป
หมาเออ กำมันหายไปไหนอะ
มันยิงหมีวะเนี่ยคนยิงหมี
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เชื่องเหรอไม่เชื่องเหรอ เออเออ เอ้ย ไม่เข็ดนะไม่เข็ด
สงสารน้อง พอเราปล่อยน้องไปเถอะ นะน้องนะ
เฮ้ย ผีเลย โอ้โอ้อย่า
เลือดเต็มตัวแล้วพี่ชาย
เออ
เราจะมาตายด้วยกัน โดนตบตาย โอ้ย
จับขนาดกู
นี่มัน พระเอกจากภาค3กับภาค5ลงมาตายนะฮะ
พระเอกด้วยนะ
พระเอกด้วยนะพระเอกนะไม่ใช่ตัวร้าย